สวัสดีงามๆจ้ะพี่น้องสุผู้สุคนยินดีต้อนรับกลับเข้ามาสู่ช่อง Poona USA Channel กันอีกเช่นเคยจ้ะมื้อนี้จ้ะพี่น้องจ๋าปูนาจะเอาความสวยความงามมาฝากพี่ๆพี่ๆน้องๆสุผู้สุคนด้วยจ้ะปูนาเคยลงคลิปไปนะคะเกี่ยวกับคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับผมหงอกไวแล้วก็ผมร่วงเป็นหย่อมๆหย่อมๆปูนาก็เคยลงคลิปไปแล้วบางคนอาจจะได้เบิ่งบางคนอาจจะบ่ได้เบิ่งแต่ว่ามื้อนี้ปูนาจะมา อ่าสาธิตวิธีการใส่นะอันนี้ปูนาทำไว้เรียบร้อยนะคะถ้าผู้ใดอยากได้สูตรเดี๋ยวปูนาจะ ไปเอาอ่าคลิปนะคะมาลงให้นะคะไปเอาลงมาเอาลิงก์มาลงให้นะคะถ้าผู้ใดอยากสนใจปูนาเฮ็ดไว้เรียบร้อยนะคะส่วนผสมนี่ก็จะมีหัวตะไคร้นะคะผู้ใดมีใบบักกูดก็เอาใบบักกูดผู้ใดมีลูกบักกูดก็ยิ่งดีค่ะก็ ตะไคร้ใบมะกรูดแล้วก็ขิง แล้วก็อ่าน้ำน้ำน้ำเกลือแร่แล้วก็อะโลเวล่าหรือว่าอัลมอนด์ถ้าใครไม่มีอัลมอนด์ก็ใช้ น้ำมันมะกอกก็ได้ได้ค่ะพี่น้องยิ่งใครมีน้ำมันมะกอกนี่ยิ่งดีเลยค่ะนี่ทำไปเรียบร้อยหลังจากนั้นก็ไปปั่นส่วนผสมทุกอย่างเข้าด้วยกันนะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะออกมาลักษณะแบบนี้ปั่นเสร็จเรียบร้อยเราก็กรองเอาแต่น้ำนะคะเอากากมันทิ้งแล้วเราก็มาผสมกับน้ำมันมะกอกหรือว่าอัลมอนด์ก็ได้หรือว่าอ่า ว่านหางจระเข้นะผสมเข้าไปลักษณะมันก็จะออกมาแบบนี้ อันปูนาบ่มีอัน ลูกมะกรูดปูนาก็ใส่ใบมะกรูดแทนพี่น้องกลิ่นนี้จะหอมตะไคร้ใบมะกรูดนะคะหอมแล้วก็ขิงนะคะ เนี่ยมีประโยชน์มากมายนะคะอันนี้เฮ็ดไว้เรียบร้อยแล้วก็เฮ็ดไว้ได้เยอะสิก็แช่ตู้เย็นไว้แล้วก็ฉีดพี่น้องเนี่ย เนี่ยใส่ใส่สเปรย์ฉีดนะคะพี่น้องเนี่ยฉีดฉีดมื้อละสองรอบสามรอบก็ได้เด้อพี่น้อง มันจะไม่มีผลฉีดแล้วก็ปล่อยมันแห้งแห้งแล้วก็ฉีดแล้วฉีดอีกเวลานั่งดูทีวีก็ฉีดได้เด้อพี่น้องฉีดเข้าไปนะคะ เนี่ยฉีดแล้วก็ขยี้ขยี้ยีพี่น้อง ทิ้งไว้ทั้งวันก็ได้บางคนฉีดแล้วก็ ปล่อยมันแห้งมื้อใหม่ค่อยไปเสไปอัน อันสระออกก็ได้พี่น้อง เนี่ยมันจะหอมใบมะกรูดโอ้ยแต่ผู้ใดมีลูกมะกรูดแห้งดีเด้อพี่น้องแต่ว่าปูนาน่ะบ่มีลูกมะกรูด เดี๋ยวหลังจากนั้นหลังจากนั้นปูนาฉีดไว้ตั้งแต่เมื่อวานพี่น้อง เดี๋ยวหลังจากนั้นปูนาจะ อัน ไปอาบน้ำ เดี๋ยวหลังจากอาบน้ำแล้วผมจะมีลักษณะแบบไหนทำมาเบิ่งเด้อพี่น้อง เมื่อวานฉีดไว้ทิมทิมไว้เมื่อวานแล้วก็ไปนอนเมื่อคืน เปียเปียผมแล้วก็ไปนอนพี่น้อง เนี่ย ฉีดเข้าไปแล้วก็ยี มันจะเฮ็ดชะลอการ เกิดผมหงอกนะคะ แล้วก็จะทำให้ผมดกดำเงางาม อุ้ยเย็นหัวพี่น้อง ฉีดเข้าไปเยอะๆนะคะ ฉีดเข้าไป อันนี้มันจะบ่มีอันเอ้า มันเหีย อันนี้จะบ่มีผลต่อ ผิว ผิวหนังนะคะ มันเพราะว่ามันเป็นของจากธรรมชาติ ยิ่งใช้เยอะยิ่งมีประโยชน์ เพราะว่ามันไม่มีสารประหลอดเจือปน มันจะทำให้ผมดกดำเงางาม แต่ก่อน แต่ก่อนปูน่าเป็นคนที่ผมบาง ผมบางแล้วก็เบา แล้วก็ผมจะแตกปลาย ตอนนี้นะคะ ผมมันเริ่มดกดำแล้ว ดกดำเงางาม แล้วก็ผมก็จะเริ่มมีน้ำนงน้ำหนักขึ้น นี่ค่ะ หลังจากนั้นก็จะปล่อยให้มันแห้ง เดี๋ยวใส่อีกหน่อย ใส่ไปอีกหน่อย แล้วก็ขยี้ขยี้นะคะ ขยี้แบบนี้ โอเค หลังจากนั้นก็ มัด เนี่ย มัดทิ้งไว้อย่างนี้ก็ได้ เดี๋ยวมันนี่ปูน่าจะพาเพื่อนๆ จะพาเพื่อนๆมา นวดหน้า อย่าเบิ่งจักกะแหล่เด้อพี่น้อง <laughs> อย่าเบิ่งจักกะแหล่เด้อพี่น้อง เนี่ยมัดทิ้งไว้อย่างนี้นะคะ อ่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ หมักทิ้งไว้ หมักผมทิ้งไว้อย่างนี้ โอเค เป็นว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะพี่น้องจ๋า ปูน่าจะพาเพื่อนๆมา นวดหน้านะคะ หลังจากที่ปูน่าหมักผมไว้เรียบร้อยนะคะ ปูน่าจะหมักไว้ประมาณเนี่ย ตอนนี้ก็ประมาณเที่ยงเนาะ ประมาณห้าโมงหกโมงเย็นหรือทุ่มหนึ่งปูน่าก็จะไปสระผมออก เดี๋ยวมาดูนะคะ หลังจากที่ สระผมเรียบร้อยลักษณะผมจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวมาติดตามกันนะจ๊ะ
มาดูกันค่ะ หลังจากที่ผม หมักไว้นะคะ หมักไว้แล้วก็ปูน่าก็ไปสระมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ดูสิผมจะสลวย มีน้ำหนักนะคะ เป็นเงางามดูเลย เนี่ย เนี่ยดูสิ ดูเส้นผมนะเป็นเงา แล้วก็ผมจะไม่ ผมมันจะเป็นคล้ายๆกับไอ้แรงดึงดูดของไฟปกตินะคะเวลาเราจับผมเนี่ยมันจะปิ๊บแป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 ๊บแต่อันนี้มันจะบ่เป็นพี่น้องเบิ่งพี่น้องเบิ่งผมปูนาน่ะดกดำเงางามบ่พี่น้องนะ เนี่ยจากสูตรที่ปูนา ใช้อยู่นะคะดูสิ ดูข้างนี้นะ เนี่ยดูสิผม ดูนะพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งนะพี่น้องนี่ค่ะ ดูกันเนี่ย ดูเส้นผมเลยโอ้ย เนี่ย สวยจากธรรมชาตินะคะ ปูนาบ่น่าไปตัดผมเลยพี่น้องตอนนี้กำลังสิจงให้มันทอกัน ปีหน้าน่าจะยาวน่าจะยาวลงเยอะไม่นานบ่น่าไปตัดเลยพี่น้องเนี่ยพี่น้องเห็นบ่พี่น้องผมนี่จะดกดำเงางามนะคะถ้าใครนะคะ ชอบคลิปนี้นะคะพี่น้องจ๋าก็ ลองเข้าไปดูวิธีการทำของปูนานะคะถ้าใครหาไม่เจอนะคะก็ บอกมาได้นะคะเดี๋ยวปูนาจะ ส่งลิงก์ไปให้นะคะดูสิ ดูผมนะ นิ่ม จริงๆนะผมนี่นิ่ม แล้วมันจะนุ่ม นิ่มเหมือนแบบว่าคือเส้นไหมนี่พี่น้องเนี่ยคือเส้นไหมคือเส้นไหมเส้นหมี่พี่น้องเนี่ยเนี่ยมันจะนุ่ม นี่ค่ะนุ่มจริงๆนะ แล้วน้ำหนักมันจะเบา แล้วมันจะเงา เนี่ย ของธรรมชาติจากครัวเรือนเราเนี่ยค่ะเห็นไหม ได้ผลจริงๆนะคะนี่ค่ะเอามาฝากกันด้วยจ้ะพี่น้องจ๋า วิธีหมักผมด้วยวิธีธรรมชาติง่ายๆนะคะทำเองที่บ้านใช้เองที่บ้านจะฉีดเมื่อไหร่ก็ได้ฉีดได้ตลอดเวลามันแห้งแล้วก็ฉีดแล้วฉีดอีกจังสิพี่น้องนี่ค่ะผู้ใดมักเด้อพี่น้องผู้ใดมักสูตรนี้ก็บอกปูนามาด้วยจ้ะ อ่าเดี๋ยวปูนาจะ อันแคปแคปอ่าลิงก์ไปให้เด้อพี่น้องเนี่ย โอเคเด้อจ้า ผู้ใดมักคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ปูนานะคะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ อย่าลืมนะคะถ้าใครอยากได้คลิปนี้ถ้าใครอยากได้สูตรนี้นะคะติดต่อปูมาปูนามานะคะปูนาจะ อ่าเพราะว่าปูนาลงคลิปไปแล้วเรียบร้อยนะคะก็เดี๋ยว ถ้าใครสนใจก็ติดต่อมานะคะไม่ต้องเสียเงินนะคะฟรีนะคะลงไปทำดูนะคะ เนี่ยของพวกนี้นะคะจาก สวนเราเองนะคะ ของทุกอย่างนี่มาจากสวนทั้งนั้นนะคะ นอกจากพวกอะโลเวล่าก็มาจากสวนปลูกเองนะคะ ว่านหางจระเข้แล้วก็ น้ำเกลือแร่ก็ไปซื้อแค่น้ำเกลือแร่แล้วก็แล้วก็น้ำมันมะกอกแค่นั้นเองนะคะ เนี่ยเห็นไหมทำให้ผมสวยนะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเจอกันสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ